สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตรชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้มีข่าวสารอะไรมาอัปเดตกันบ้างครับเราไปดูกันเลยครับ มาดูข่าวแรกกันก่อนเลยนะฮะก็เปิดเผยรายละเอียดของแถมพิเศษใน GTA V ฉบับ Next Gen แล้วนะฮะ Rockstar ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงรายนามของแถมพิเศษต่างๆในเกมเวอร์ชัน Next Gen และเครื่อง PC แล้วนะครับว่ามีคอนเทนต์เสริมพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกมากกว่าเวอร์ชันเก่าที่มีอยู่มากมายนะฮะโดยรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับผมอันแรกเลยนะฮะก็เป็นภารกิจ Challenge แบบใหม่นะครับที่มีรางวัลเป็นรถยนต์รุ่นพิเศษนะฮะ Imponte Duke O'Death นะครับสุดเท่และเครื่องบินโดโดจากภาค 3 นะครับอันที่2นะครับภารกิจใหม่ของไมเคิลนะครับมีชื่อว่า Murder Mystery นะครับที่คุณจะต้องไขปริศนาฆาตกรรมปริศนาในเมืองนี้นะฮะอันที่3นะครับเพิ่มอาวุธใหม่ครับปืน railgun นะครับกับขวานแอชเชดนะครับอันที่4นะครับภารกิจ Wildlife Photography นะฮะที่คุณจะต้องดำลึกลงไปในใต้ทะเลนะครับเพื่อค้นหาสัตว์สายพันธุ์ใหม่ๆครับผมอันที่5นะครับ Stock Car Race นะฮะแข่งรถซิ่งในสไตล์ดิบๆกับรถ Stock Car นะครับแรงติดเทอร์โบอันที่6นะครับ Monkey Mosaic นะครับค้นหารูปกราฟฟิตี้ที่กระจายอยู่ทั่วเมืองนะครับเพื่อรับรางวัลเป็นเรือเหาะรุ่นใหม่สุดไฉไลครับผมและสุดท้ายนะครับก็เป็นยานพาหนะใหม่ๆนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับโดย GTA V นะครับก็จะวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 4 นะครับและ Xbox One นะครับในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะฮะส่วนเครื่อง PC นะครับก็จะวางจำหน่ายในวันที่ 27 มกราคม 2015 นะครับผมสำหรับแฟนเกมนะครับเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มาดูข่าวต่อไปกันครับก็เปิดเผยรายละเอียดใหม่ของโหมด Multiplayer แล้วในเกม Far Cry 4 นะฮะโดยทาง Ubisoft นะครับก็ได้เปิดเผยข้อมูลใหม่ๆในการเล่นแบบ PVP หรือโหมด Multiplayer นะครับที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีมาแล้วในวันนี้นะฮะโดยคุณนะครับจะได้ฟอร์มทีมกับเพื่อนๆหรือผู้เล่นอื่นๆนะครับทีมละ 5 คนนะครับมีฝ่ายให้เลือก 2 ฝ่ายคือราชสะนะครับที่มีความสามารถในการเรียกสัตว์ต่างๆมาร่วมต่อสู้นะฮะและยังพรางตัวในป่าพร้อมกับบุกเข้าไปลอบฆ่าด้านหลังได้อย่างรวดเร็วนะฮะและฝ่าย Golden Path นะครับที่ใช้อาวุธสมัยใหม่ทั้งปืนกลระเบิดนะครับรวมถึงยานพาหนะนะครับต่างๆที่ใช้บทขยี้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโหมดการเล่นนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับก็คือ Outpost นะครับยึดฐานศัตรูนะครับในรูปแบบที่คุ้นเคยนะครับ 2 Propaganda นะครับทำลายจุดยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามนะครับในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องป้องกันเอาไว้ให้ได้นะครับอันที่3นะครับ Demon Mask นะครับค้นหาไอเทมวิเศษในฉากนะครับเพื่อนำกลับไปที่ฐานที่มั่นนะครับให้เร็วที่สุดนะครับผมสำหรับแฟนเกมนี้นะครับไม่นานเกินรอครับ 18 พฤศจิกายนนี้แน่นอนครับ ข่าวต่อไปนะครับก็เป็น trailer ใหม่นะครับของ Assassin's Creed Unity นะครับที่ข้ามเวลาไปยังยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ทำเอาอึ้งกันไปเลยนะครับสำหรับ trailer ใหม่ของเกมนักฆ่าอย่าง Assassin's Creed Unity นะฮะที่คราวนี้เนี่ยได้ใส่เนื้อเรื่องที่ดูเหมือนว่าเครื่อง Animus นะครับจะทำงานติดพลาดนะฮะทำให้ตัวของเอลโนนะครับต้องหลุดเข้าไปในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างกระทันหันนะฮะคุณจะได้เห็นนักฆ่าของเรานะครับทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในภาคก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือการควบคุมปืนกลต่อต้านอากาศยานนะครับเพื่อสอยเครื่องบินรบของข้าศึกนั่นเองนะฮะใครที่อยากรู้ว่าตัวเกมจริงๆนั้นมีเนื้อเรื่องอยู่ตรงไหนนะครับก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปครับ ข่าวสุดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับยูทูบเบอร์เลยนะครับที่ YouTube นะครับเปิดให้ผู้ใช้อัปโหลดเนี่ยอัปโหลดวิดีโอแบบ 60 FPS ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหล่าเกมเมอร์โดยตรงนะฮะแต่สำหรับผู้สร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกมบน YouTube นะครับนับว่าเป็นข่าวดีมากๆเพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ YouTube ก็จะสามารถรันวิดีโอความละเอียดแบบ HD ตั้งแต่ 720p ขึ้นไปแบบ 60 FPS ได้แล้วนะฮะทำให้เกมที่ต้องใช้ความเร็วในการมองอย่างเกมจำพวก FPS นะฮะ Fighting Racing นะครับหรือเกมแนวเดียวกันนะครับสามารถนำไปอ้างอิงในเรื่องของจังหวะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่สามารถรันวิดีโอแบบ 60 FPS ได้เฉพาะบนเบราว์เซอร์ Chrome เท่านั้นนะฮะและความละเอียดแบบ 4K นะครับก็ยังไม่มี 60 FPS ให้เลือกอยู่เช่นกันนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า YouTube เนี่ยจะปรับปรุงให้ใช้กับระบบเบราว์เซอร์อื่นๆหรือไม่นะฮะก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้ากับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
We're not worthy.
Back into my palace.
Celebs, they're not like you or me.